ทุกเช้า พ่อผมมักจะรีบตื่น และขับรถไปส่งหลานที่โรงเรียน ฝนตก แดดออก ไม่ว่าจะเป็นวันไหน พ่อก็อยากจะทำหน้าที่นี้อยู่เสมอ วันหนึ่ง ผมแอบได้ยินเพื่อนของพ่อถามกับพ่อว่าทำไมต้องไปส่งหลานทุกวันเลย ทั้งที่ให้พ่อเด็กไปส่งเองก็ได้นี่ พ่อยิ้ม และพ่อตอบกลับไปว่า อย่าไปคิดว่ามันเป็นหน้าที่เลย มันคือความสุขของฉันต่างหาก เพราะตอนฉันมีลูก ฉันทำงาน ไม่มีเวลา ไม่มีแม้แต่รถดีๆ ที่จะไปส่งลูกไปโรงเรียน แต่ในวันนี้ฉันมีทุกอย่างที่สำคัญคือ ฉันมีหลาน ฉันก็อยากใช้โอกาสนี้เติมเต็มสิ่งที่เคยขาดหายไป ผมรู้สึกว่ามันเป็นคำพูดที่ทำให้อบอุ่นใจมาก นี่ไม่ใช่แค่เรื่องราวของคนแก่ที่มารับส่งหลานไปโรงเรียน แต่มันคือการซ่อมแซมอดีตด้วยความรักในปัจจุบัน บางความสุขไม่ได้เกิดจากการได้รับ แต่เกิดจากการให้ ถ้าเพื่อนๆมีเรื่องราวที่อบอุ่น หรืออยากจะแชร์ความรู้สึกดีๆ สามารถคอมเมนต์แบ่งปันพลังบวกให้กันได้นะครับ เพราะเราคือเสียงจากใจลึก